สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงลีกฟุตบอลกันดีกว่านะทุกคนคือเราไม่ได้เจาะจงไปที่นักเตะคนไหนนะครับ แต่เราเนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงว่าณปัจจุบันนี้เองในปี 2022 นี้นั้นลีกไหนเนี่ยนะครับผมถือได้ว่าเป็นลีกที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงสุดนะครับ ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์นี้เนี่ยก็เอาเหมือนเป็นค่าที่เอามาวัดความสามารถลีกนะครับ ก็เป็นการจัดอันดับลีกไปนะครับ แล้วไอ้พวกค่าสัมประสิทธิ์นี้ก็จะมีผลต่อพวกตำแหน่งที่นั่งที่จะได้ไปแข่งในรายการอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประมาณนี้นะครับผมหรือว่ายูโรป้าเองก็ตาม ตรงนี้เองเนี่ยก็จะมีผลมาด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่ามันเหมือนเป็นค่าค่าหนึ่งที่เอาไว้วัดแล้วกันว่าลีกไหนเนี่ยจะเก่งกว่ากันนะครับโดยไอ้ค่าตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างในช่วงปี 2000 เนี่ยนะครับลีกอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกที่หลายๆคนบอกว่าเป็นลีกที่ดังที่สุดในโลกเนี่ยอยู่เพียงอันดับ 5 เอง อันดับที่1เนี่ยคือลาลีกาสเปน 2 คือเซเรียอา 3 คือบุนเดสลีกาแล้วก็ 4 คือลีกเอิงนะครับแต่ต่อจากนั้นเองเนี่ยในช่วงปี 2010 อังกฤษก็กลับขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ได้นะครับผมโดยมีสเปนอันดับ 2 นะครับแล้วสเปนเองเนี่ยก็กลับขึ้นมาชิงอันดับ 1 ได้อีกครั้งในปี 2015 ก็เรียกได้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับถ้านับกันตั้งแต่ยุค 2000 เป็นต้นมาลีกอังกฤษกับสเปนเนี่ยค่อนข้างจะครองตลาดของโลกฟุตบอลเลยนะครับผมครองการเป็นลีกที่แข็งแกร่งที่สุดสลับกันไปสลับกันมา แล้วณปัจจุบันนี้ล่ะใครนะครับผมคือลีกที่แข็งแกร่งที่สุด ในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูกันถึง 10 อันดับเลยนั่นเองนะครับมาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 เลยนะครับผมลีกรัสเซียนะครับมีค่าสัมประสิทธิ์อยู่ที่ 34,482 คะแนน ต่อจากลีกรัสเซียนะครับผมมาที่ลีกสกอตแลนด์นะครับ 36,900 คะแนนครับแล้วก็จะเป็นลีกออสเตรียนะครับผม 38,850 คะแนน อันดับที่ 7 นะครับผมลีกฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นะครับ 49,300 คะแนน ต่อจากนั้นในอันดับที่ 6 นะครับผมลีกโปรตุเกสนั่นเองนะครับ 53,382 คะแนนนะครับ โอเค อันเนี้ยเป็น5อันท้ายไปแล้วถูกไหมสิ่งที่ทุกคนเนี่ยอยากจะดูเนี่ยนะครับก็คงจะเป็น 5 อันบนซะมากกว่านะครับผม 5 อันบนลีก top 5 ของยุโรปมีใครกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ 5 เลยลีกฝรั่งเศสหรือว่าลีกเอิงนั่นเองครับ 60,000 กับอีก 81 คะแนนนะครับจากนั้นเองอันดับที่ 4 นะครับจะเป็นกาโชเซเรอาหรือว่าจะเป็นบุนเดสลีกาให้ลองทายกันสักแป๊บหนึ่งเฉลยกันเลยนะครับผมเพราะว่าคู่นี้คู่คี่กันมากๆห่างกันแค่นิดเดียวอะคือแบบแย่งกันแบบนิดเดียวจริงๆนะครับผมอันดับที่ 4 นะครับบุนเดสลีกาอยู่ที่ 75,213 คะแนนนะครับซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองอย่างที่บอกว่าชนะกันหน่อยเดียวจริงๆนะครับผมกาโชเซเรอานั้นมาในอันดับที่ 3 76,902 คะแนนนะครับต่างกัน 75,000 กับ 76,000 อะต่างกันหน่อยเดียวนะครับผมจริงๆก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับต่อจากนั้นเองมาอันดับ 2 กับอันดับ 1 ดีกว่านะครับแข่งกัน 2 ลีกนะครับนั่นก็คือลีกสเปนอย่างลาลีก้าหรือว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกจากอังกฤษนะครับให้ทุกคนลองเดากันก่อนดีกว่า ถ้าย้อนกลับไปในปี 2015 เนี่ยนะครับสเปนครองอันดับ 1 ด้วยคะแนน 99,999 คะแนนครับส่วนพรีเมียร์ลีกเนี่ยตามมาในอันดับที่ 2 กับ 80,391 คะแนนครับแล้วตอนนี้เองมันจะเป็นยังไงเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับผม มาเฉลยกันเลยนะครับ3 2 1 อันดับที่1นะครับผมคือลีกอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้คะแนนไป 106,641 คะแนนในเวลาเดียวกันนี้เองสเปนลดจาก 99,999 นะครับเหลือ 96,114 คะแนนนะครับก็จริงๆคะแนนก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่เลยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นลีกระดับท็อปกันหมดเลยนะครับระหว่างแบบสเปนกับโปรตุเกสเนี่ยทางแบบอันดับ 3-4 ก็แข่งกันคู่คี่มากๆเลยนะครับส่วนอันดับ5เนี่ยก็ดูจะแบบอยู่ตัวเนาะเพราะว่าทิ้งห่างอันดับ6มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันและนี่นะครับผมก็คือ 10 อันดับลีกท็อปที่สุดในยุโรปถ้าวัดกันตามค่าสัมประสิทธิ์ในตอนนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ